พระเยซูตรัสกับพวกฟาริสีอีกครั้งหนึ่งว่า
เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเราจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต
ท่านกำลังเป็นพยานให้แก่ตัวเอง ถ้อยคำของท่านไม่เป็นความจริง
ไม่ แม้เราเป็นพยานให้ตัวเราเอง ถ้อยคำของเราเป็นความจริง เพราะเรารู้ว่าเรามาจากไหนและจะไปที่ไหน พวกท่านไม่รู้ว่าเรามาจากไหนและจะไปที่ไหน ท่านพิพากษาตามทางของโลก แต่เราไม่ได้พิพากษาผู้ใด แม้เราจะพิพากษาการพิพากษาของเราจะถูกต้อง เพราะเราไม่ได้ทำตามลำพัง พระบิดาผู้ทรงใช้เรามาทรงอยู่กับเรา ในบทบัญญัติของท่านเขียนไว้ว่า คำพยานของสองคน ก็เป็นที่เชื่อถือได้ เราเป็นพยานให้ตัวเราเอง และพระบิดาผู้ทรงส่งเรามาเป็นพยานให้แก่เราด้วย
พระบิดาของท่านอยู่ที่ไหน
พวกท่านไม่รู้จักทั้งเราและพระบิดา ถ้าท่านรู้จักเราท่านก็จะรู้จักพระบิดาของเราด้วย
พระเยซูตรัสถ้อยคำเหล่านี้ขณะที่สั่งสอนอยู่ในพระวิหารในห้องที่มีกล่องคลังเงินตั้งอยู่ ไม่มีผู้ใดจับกุมพระองค์เพราะยังไม่ถึงเวลากำหนดของพระองค์
เราจะจากไปและพวกท่านจะตามหาเรา และพวกท่านจะตายเพราะบาปของท่านเอง พวกท่านไปยังที่ที่เราไปไม่ได้
เขาพูดว่าเราไปยังที่ที่เขาไปไม่ได้ แปลว่าเขาจะฆ่าตัวตายเหรอ
พวกท่านเป็นของโลกเบื้องล่าง แต่เรามาจากเบื้องบน ท่านเป็นของโลกนี้ แต่เราไม่ได้เป็นของโลกนี้ เราบอกพวกท่านว่าพวกท่านจะตายเพราะบาปของท่านเอง และจะตายในบาปของท่านเอง ถ้าท่านไม่ได้เชื่อว่าเราเป็นผู้นั้น
แล้วท่านคือใคร
เราเป็นดังที่ได้บอกพวกท่านแต่แรกแล้ว เรามีเรื่องอีกมากที่จะพูดกับท่าน และอีกมากที่จะพิพากษาท่าน พระบิดาผู้ทรงส่งเรามานั้นทรงสัตย์จริง แต่เรากล่าวแก่โลกในสิ่งที่เราได้ยินจากพระองค์
พวกเขาไม่เข้าใจว่าพระเยซูได้ตรัสกับเขาเรื่องพระบิดา
เมื่อพวกท่านได้ยกบุตรมนุษย์ขึ้นไว้แล้ว ท่านจะรู้ว่าเราคือผู้นั้น และจะรู้ว่าเราไม่ได้ทำสิ่งใดตามใจชอบ เรากล่าวตามที่พระบิดาได้ทรงสอนเท่านั้น และพระองค์ผู้ส่งเรามาทรงสถิตกับเรา พระองค์ไม่ได้ทิ้งเราไว้ตามลำพัง เพราะเราทำตามชอบพระทัยพระองค์เสมอ
คนเป็นอันมากเมื่อได้ยินพระเยซูตรัสดังนี้ก็เชื่อในพระองค์